รักวุ่นวายสไตล์ฟ้าใส ฟ้าใสวัยสามสิบต้นๆ นั่งอยู่ในงานแต่งงานของเพื่อนสนิทในชุดเดรสสีครีมที่ดูดี แต่ไม่โดดเด่นพอจะเบี่ยงเบนความสนใจ จากคำถามโลกแตกที่ลอยมาตามลมในงานฉลอง เมื่อไหร่ถึงตาฟ้าใสละลูก เธอเปิดสมุดบันทึกเล่มโปรด พลางกรีดปากกาลงไปบนหน้ากระดาษอย่างรวดเร็ว อีกปีแล้วสินะ ที่คำอวยพรวันเกิดของฉัน ยังคงเป็น ขอให้เจอเนื้อคู่ แทนที่จะเป็น ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือขอให้ผ่อนคอนโดหมดเร็วๆ ชีวิตคนโสดก็เหมือนขนมครกนั่นแหละ มีหลายเบ้า แต่ก็ยังหาคู่ไม่ได้สักที เธออมยิ้มให้กับความขบขันในโชคชะตาตัวเอง และซ่อนสมุดเล่มนั้นไว้ใต้กระเป๋าถือ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นยิ้มแย่ๆ ให้คุณป้าที่กำลังเลงลูกชายสุดที่รักของเธอให้ ชีวิตของฟ้าใสในช่วงนี้ก็เหมือนการวิ่งมาราธอนแบบขำๆ เธอเป็นสาวออฟฟิศในสายงานสื่อสารที่เชี่ยวชาญการใช้ถ้อยคำ แต่กลับเขียนเรื่องรักของตัวเองไม่เคยสำเร็จสักที แม่ของเธอนั้นก็เป็นโปรดิวเซอร์จำเป็น ที่พยายามจัดฉากหาคู่ให้เธอไม่เว้นแต่ละวัน ตั้งแต่นัดบอร์ดกับลูกชายเพื่อนสนิทแม่ ที่มักจะคุยเรื่องพระเครื่อง ไปจนถึงส่งลิงก์เพจหาคู่มาให้ในไลน์กรุ๊ปครอบครัว แม่ว่านะฟ้าใส หาแฟนดีๆสักคน ชีวิตจะได้มีสีสัน ไม่ใช่เอาแต่ปั่นงานจนหน้าโทรมแบบนี้ เสียงแม่บ่นลอยตามสายมาตอนเธอกำลังเข็นงานด่วน แต่แล้วสีสันที่แม่ตามหาก็ปรากฏตัวขึ้นในชีวิตฟ้าใสอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อเธอได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ ที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับคุณพฤกษ์นักธุรกิจหนุ่มหล่อไฟแรง เจ้าของบริษัทคู่ค้าที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ คุณพฤกษ์เป็นชายในฝันของสาวๆหลายคนด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจและแววตาแพรวๆ คุณฟ้าใสครับ งานนี้คงต้องพึ่งคุณช่วยดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ เขากล่าวพลางส่งยิ้มกวนๆมาให้ทำให้ใจฟ้าใสเต้นผิดจังหวะ ในขณะเดียวกันกรณ์เพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยที่ผันตัวมาเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ผู้เป็นที่พึ่งของฟ้าใสมาโดยตลอด ก็เริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่มากกว่าความเป็นเพื่อน กรเป็นคนดี ซื่อสัตย์และเข้าใจฟ้าใสเสมอ มีอะไรให้ช่วยบอกนะฟ้าใส ไม่ต้องเกรงใจพี่ เขามักจะพูดแบบนี้ แต่ช่วงนี้คำพูดของเขามีแววตาจริงจังปนอยู่ด้วยมากขึ้น ฟ้าใสเริ่มรู้สึกอึดอัด เพราะเขามองกรเป็นเพียงพี่ชายที่แสนดีมาโดยตลอด ฟ้าใสพบว่าตัวเองกำลังเต้นระบำอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ระหว่าง ความตื่นเต้นที่คุณพฤกษ์มอบให้ กับความมั่นคงที่กรยืนยันเสนอ เธอตัดสินใจลองเปิดใจออกเดทกับทั้งสองคนอย่างไม่เป็นทางการ แม้จะรู้ว่ามันเป็นการกระทำที่สีเทาเกินกว่าจะมีคำว่าขาวหรือดำชัดเจน การออกเดทกับคุณพฤกษ์เต็มไปด้วยความหรูหราและเซอร์ไพรส์แต่ก็แฝงไปด้วยความคลุมเครือ เขามักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นพักๆ และไม่เคยพูดถึงสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ทำให้ฟ้าใสต้องงัดเอาทักษะการสืบสวนสอบสวนแบบฉบับสาวไทยยุคโซเชียลออกมาใช้ เธอแอบส่อง Facebook ไอ จี และสืบถามจากเพื่อนร่วมวงสังคม จนพบรูปภาพที่คุณพฤกษ์เคยถ่ายกับผู้หญิงคนหนึ่งในต่างประเทศ พร้อมแคปชั่นทำนองว่า รักตลอดไป ซึ่งถูกลบไปแล้ว แต่ชาวเน็ตอย่างฟ้าใสก็เซฟเก็บไว้ทัน ทำให้เธอเกิดคำถามในใจว่า คุณพฤกษ์กำลังปิดบังอะไรอยู่หรือไม่ หรือเขายังมีพันธะเดิมพันที่เธอไม่อาจก้าวเข้าไปได้ ส่วนกรณ์นั้นตรงกันข้าม เขาดูแลเอาใจใส่ฟ้าใสในทุกรายละเอียด ไม่ว่ายามเจ็บป่วยหรือยามที่งานเข้ากรจะเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวพร้อมข้าวกล่องและน้ำขิง พักบ้างนะฟ้าใส เดี๋ยวจะไม่สบาย คำพูดของเขาสะท้อนความห่วงใยอย่างแท้จริง แต่ความดีของเขาก็กลับทำให้เธอรู้สึกว่ามันมากเกินไปจนขาดรสชาติที่เธอใฝ่ฝันในชีวิต ความสัมพันธ์สามเศร้ารูปแบบตลกขบขันดำเนินไปพร้อมกับเรื่องราววุ่นวายที่ฟ้าใสต้องเผชิญ เธอเคยพลาดท่าไปโผล่ที่ร้านอาหารเดียวกับที่คุณพฤกษ์กำลังดินเนอร์กับหญิงสาวปริศนาอีกคนหนึ่งทำให้เธอต้องแกล้งทำเป็นโทรศัพท์เข้า และเดินหนีออกมาอย่างกระฟัดกระเฟียด หรือแม้กระทั่งพยายามสะกดรอยตามคุณพฤกษ์ไปจนถึงคอนโดหรู แต่กลับหลงทางในลานจอดรถใต้ดินขนาดใหญ่ และต้องเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์ให้มาช่วยพาออกไป สร้างความขายหน้าไม่รู้ลืม แรงกดดันจากสังคมรอบข้างก็เริ่มหนักหน่วงขึ้น แม่ของเธอจัดทัวร์ดูตัวแบบบุฟเฟ่ต์และเพื่อนๆก็เริ่มตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนของเธอ ตกลงแกจะเลือกใครกันแน่ฟ้าใส จะเลือกผู้ชายที่ดูเหมือนจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือเพื่อนสนิทที่ perfect จนน่าเบื่อ เพื่อนซี้ของเธอถามตรงๆ จุดวิกฤตมาถึงเมื่อฟ้าใสได้รับข้อความปริศนาจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เป็นรูปภาพที่คุณพฤกษ์ถ่ายคู่กับผู้หญิงคนเดิม พร้อมแคปชั่นที่ระบุสถานะอย่างชัดเจนว่า เป็นภรรยาของเขาที่กำลังตั้งครรภ์ ฟ้าใสรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เธอหัวเราะออกมาทั้งน้ำตา ด้วยความตลกขบขันในโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอได้ถึงขนาดนี้ เธอเผชิญหน้ากับคุณพฤกษ์ทันที เขาพยายามบ่ายเบี่ยง และอธิบายว่านั่นเป็นเพียงการเข้าใจผิด แต่แววตาที่สั่นไหวของเขาก็บอกทุกอย่าง ในวันเดียวกัน กรก็มาหาเธอด้วยสีหน้าจริงจัง ฟ้าใส พี่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่อยากเห็นฟ้าใสเป็นแบบนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ทำให้ฟ้าใสรู้สึกผิดและเสียใจ เธอตระหนักว่าตลอดมา เธออาจมองข้ามความรู้สึกดีๆที่อยู่ตรงหน้า แล้ววิ่งไล่ตามภาพลวงตาที่ฉาบฉวย งานสังคมสำคัญประจำปีของบริษัทจัดขึ้นในค่ำคืนนั้น และสถานการณ์บีบบังคับให้ฟ้าใสต้องตัดสินใจ คุณพฤกษ์พยายามเข้ามาพูดคุยและเสนอข้อตกลงที่ดูดีแต่แฝงไว้ด้วยเงื่อนไขทางศีลธรรมที่เธอไม่อาจรับได้ เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะคุณพฤกษ์ ฟ้าใสกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ไม่หลงเหลือความลังเลอีกต่อไป เธอเดินจากไปอย่างสง่างามท่ามกลางสายตาของผู้คน ท่ามกลางความวุ่นวาย เธอมองเห็นกรยืนเงียบๆไม่ไกลนัก กรไม่ได้ตามตอแยหรือเรียกร้องสิ่งใด เพียงแต่สายตาที่เขามองมานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจและห่วงใย ฟ้าใสเดินเข้าไปหากร พี่กร ฟ้าใสขอโทษนะ กรยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรฟ้าใส แค่รู้ว่าฟ้าใสเข้าใจตัวเองก็พอ เรื่องราวของฟ้าใสไม่ได้จบลงด้วยการที่เธอได้ทุกสิ่งตามที่สังคมคาดหวัง เธอไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีคู่รักที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอได้สิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง เธอตัดสินใจที่จะรักและเคารพตัวเองมากขึ้น เธออาจจะยังคงโสด แต่หัวใจของเธอเปี่ยมได้ความสุขและความมั่นคง เธอกลับมานั่งเขียนบันทึกเล่มใหม่ บันทึกที่ไม่ได้มีเพียงแต่เรื่องราวรักวุ่นวาย แต่เป็นบันทึกการเติบโตของชีวิต บันทึกที่สะท้อนถึงการเดินทางจากการตามหาเนื้อคู่ ไปสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง ชีวิตก็เหมือนกับแกงเขียวหวาน ถึงจะใส่เครื่องเยอะแยะวุ่นวาย แต่ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจเรา แค่นั้นก็พอแล้ว เธอเขียนปิดท้ายด้วยรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาแห่งความสุขและความเข้าใจชีวิต